อ่ะ
ห้าสิบนี่เนี่ย
อ่ะ
ตรงนี้นะไม่ต้องไปกว้างๆนู่นก่อน
ครับ ครับเริ่มเลย
ไปกว้างๆก่อน
ไปกว้างๆก่อนไปบรรยากาศก่อน
สาธุ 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 วันนี้คุณย่าสตอรี่นะ
อัน
จะมาปล่อยปลานะคะ ขอให้ความโชคดีมีความสุข สุขภาพดีอายุมันมั่นขวัญยืน เกิดขึ้นกับ คุณย่าสตอรี่ แล้วก็ลูกหลานของคุณย่าสตอรี่ด้วย โชคดีมีความสุขด้วยผู้เข้าชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน โชคดีร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะ มาปล่อยที่แม่น้ำ
สะพานบ้านแก้ง
แม่น้ำมูล
อืม
เนาะ
ใช่
เออ แม่น้ำไหล
สะพานบ้านแก้งนะครับ
สะพานบ้านแก้ง
อำเภอยางชุมน้อยนะ
อืม อ่ะ
อันนี้เป็นแพร้านอาหารนะครับ
เอา เอา
เป็นแพ
พ่อพ่อตูพ่อตูมาจับ
อ่ะพ่อพ่อตู เออ
จับช่วยกัน
หนักจริงๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนักจริงๆ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เอาพ่อตูจับ
พ่อตูจะ
ไม่จับว่าถ่าย
ไปไปไปลูกนะไปนะ
โอ้บ๊ายบาย
เอาความโชคร้ายไป เอาความโชคดีกลับมาให้ข้าพเจ้า ลูกหลานของข้าพเจ้าด้วยนะ
โอ้ มันกำลังว่ายไป
ไปยังว่ายัง
โอ้ ไปเลย เจริญเติบโตด้วย แพร่พันธุ์ด้วย
แพพันธุ์เยอะ
อ่าให้
ทำไมมันว่ายมาหาเราด้วย
อ่าเห็นไหม
มันน่ารัก
มันน่ารักมันน่ารัก
มันว่าย มันว่ายกลับมาหาเรา
อ่ะอีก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 
อีกนะพ่อตูไม่อีกพ่อตู
ๆอ่ามีอีก
มันว่ายกลับมาหาเราแสดงว่ามันของคนเรา
อืม อ่ะ แสดงว่าเขาขอบคุณเราใช่ไหมลูก
ใช่
เยอะโอ้โหเยอะเยอะเยอะ
อ่านะ ปล่อยเอาไปแล้วปลาดุกขอให้ท่านโชคดี เอาสิ่งดีๆให้ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าด้วย ลูกหลานข้าพเจ้าด้วย
ไหนอ่ะ
ดูที่เขาล่องลอย
มันอยู่แถวๆเนี้ยนั่นแหละตัวหนึ่งนะ
เขาล่องลอยไปถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ไปเขาก็ไป
อืมแต่ตอนนี้มันอยู่เราอยู่กลางน้ำเนาะเกือบเกือบกลางน้ำเลย
อืม
กลางแม่น้ำแล้วเนี่ย
กลางแม่น้ำแหละ แม่น้ำมูลนะเนี่ยน้ำไหล
น้องแม่ถอยมาลูกลึกมากเลยนะ
อ่าไหลมา
โอ้นี่นี่เขาเอาเชือกไปผูกแพด้านนู้นแล้วก็ดึง
ดึงแพไว้เนาะ
ดึงไว้
อืม นี่นะ ดีมากเลยนะ โชคดีมากเล
ไหนพี่ตัวได้เสร็จแล้วจะเห็น
ย
อืม
ได้ซื้อปลาที่หน้าเขียงมาปล่อย
นั่นไงนู่น
เนาะ ตามคนเกิดวันอาทิตย์ก็ปล่อยเก้าตัว
เราไม่เห็นมันบุ๋มไม่นู่นแล้วอ่ะ
คนเกิดพฤหัสก็สิบเก้าตัว
เออ
ย่าเราไม่เห็นมันบุ๋มไม่นู่นแล้ว
เป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัว ต่อไปนี้ขอให้โชคดีมีความสุข
อืมเป็นแพร้านอาหารนะครับ
ทอง
นี่แพบ้านแก้งนะ
คิดหวัง
มีร้านอาหารเยอะแยะเลยครับมานั่งชิลกันได้นะครับ
สิ่งใดอยากได้ทำก็ให้ได้สมความปรารถนา ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูก
นี่ นี่เขามีแพลอยให้เล่นน้ำด้วยนะนี่นี่นี่
รางวัลใดรางวัลหนึ่งนะ ตั้งแต่วันไหนนี่
อุ้ยนั่นไง
มีเสื้อชูชีพ
วันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปแหละ
เออไป
เยอะยัง
ดูภาพวิวสวยๆกว้างๆหน่อย
ปิดให้เลย อ่าถ่ายไปเลยป้า
นะ ให้เขาดูหน่อยนะ ท่านผู้ชมได้เห็นธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติแม่น้ำมูลอยู่ที่ ตำบล อยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยนะจังหวัด
อ่า
อืม
ศรีสะเกษ
สะพานบ้านแก้ง
สะพานบ้านแก้งปีที่แล้ว
เออนี่แหละ
ปีก่อนนู้นน้ำท่วม
อืม ตอนนี้ก็กลับสู่ปกติแล้ว
นี่มีเรือมีมีเรือนแพ
มีแพสำหรับ
มีร้านอาหาร
ร้านอาหารมานั่งชิลได้
เนาะ
บรรยากาศแพก็ประมาณนี้
อ่ะดูบรรยากาศแพหน่อย
นี่นั่งชิลอย่างนี้ นี่ดูแพใกล้ๆกัน
บรรยากาศแพหน่อยสิมานั่ง
นี่มานั่งกินส้มตำนั่งอะไรเอาขาหย่อนน้ำได้นะฮะ นี่
เขามีเรือ
อืม
เขามี
คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
มีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะ
ใช่ มีเสื้อชูชีพให้เล่นน้ำด้วย
อืม
เออประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ subscribe ให้
ให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ
คุณย่าสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สายบุญ สายมู ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ